Living area อันนี้คือสีอะไรวะ
เธอเป็นไฟแดดไลท์ฉันจะเป็นฟืน
เฮ้ยมาแล้ว
I know
กดชิปวิ่งได้ด้วย
I know
นะ
ใครวะ
เลย เฮ้ย มาแล้วว่ะ
ใช่แบบ
นี่ไง
ไม่
ญี่ปุ่น นี่มันญี่ปุ่นหรือจีนวะเนี่ย
เกาหลี
ญี่ปุ่นใช่ไหมบาย
ญี่ปุ่นอันแรกๆเลย
โอเค ไฮโตเตโมโยโตฮิเดซะ cutscene เว้ย
อะไรเนี่ย
เปิดมาก็ตรวจสอบลายน้ำแบ็กดอลลาร์ก่อนเลย
NV เกมมันจะเล่นสายอะไรอ่ะ
เราต้องทิ้งทุกสิ่งไว้ข้างหลัง เพราะพวกเราคือ Division
ไม่ตอบ
มีเนื้อเรื่องด้วยอ่ะเด็ก
เกมมันจะเล่นสายอะไรอ่ะ
มีอะไรบ้างอะ หล่อเท่ โก <laughs> กูกำลังจะออกไปเผชิญโลก
เฮ้ยนก
เออ มัน ยิงได้ด้วย
เฮ้ยกูยิงนกตาย
ยิงได้ด้วย
เราเลเวล2เองนะ
เออ
เมื่อกี้เลเวล1มึงยังแทบไม่
เลเวล 1
เฮ้ยไบร์ทมึงต้องกดไบร์ทมึงต้องกดไบร์ทมึงเป็นหัว
แอปแอปแอป ฮัลโหล บะ
ยังไงไบร์ทมันกดแล้ว
cover ดิมึงจะกด control ทำไมครับ เออ ทุกคนฮิวดีไหมเนี่ย
เปิด map เปิด map เปิด map เออมึงอยู่ไหนบ้างมา
เฮ้ย เปิดได้
นู่นไงนู่นไงเต็มเลย
กูยิงอะไรใครไม่ได้
โอ้ย
cover
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังมี ข้างหลังมี
อาบีเอ้ยไอ้บอล
เฮ้ยมันเอาไม้เบสบอลมาฟาดหัวมึงแล้ว
เอาไม้เบสบอลมาฟาดกู
มันกดปาระเบิดยังไงอะ
โอ้ย
เรามีระเบิดหรือยังเรามีระเบิดหรือยัง
เอล
แป๊บนึง
แต่กูกีบอัพให้แล้ว
เอ้ยกู
เออแก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
นี่ให้อยู่มึงคือไปกูกันให้อยู่
เฮ้ยกูกดผิดกู
มี
ไป
กดผิด
เนเกอร์
กูกันให้
เฮ้ยเช็คแมป โหเยอะ
โอ้ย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 ช่วยกูด้วย โอ้ย
โหมึงแป๊บนึง
แล้วทุกคนหายไปไหนหมดอ่ะ
กูกำลังมา
ไม่คนอื่นอ่ะ
จริงๆมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
สวย สวยเข็ม
มาแทงให้
ไปไหน
โอ้ยกูโดนลุมกูโดนลุม
แล้ว
รีบมา
มาแทง มาแทงให้แล้ว
อุ้ยล้มอีกแล้ว มันอยู่ไหนวะทำไมเมื่อกี้ไม่เห็น
โอ้ยทำไมพวกมึงถึงมาช้ากันขนาดนี้ฮะ
โอ้มันมีตัวเสริมหลัง ก็มาช้าเกินไป
โทษทีเมื่อกี้
มาช้าเกินไป
ทำไมพวกมึงมาช้ากันขนาดนี้
ชะตาย stealth เหรอ มัน stealth ลำบากนะมันกดย่องไงอ่ะ ข้าอยากรู้มากเลย กดไม่ได้เหรอ
อืม
น่าจะมันจะโผล่อย่างเดียว
อ้าวเหรอ
แล้วก็วิ่งเข้าไปชาร์จเลยแล้วกัน
<laughs> ย่องไม่ได้กูก็ไม่ย่อง สแกน
โอ้
มันเจ็บมันเจ็บ
เดี๋ยวลอยหลังให้ เฮ้ยไอ้แกนี่ เฮ้ยอย่ามาเล่นบอลเฮ้ย
ไอไป let's go เอากดผิด
เฮ้ยมันกด loot ของไง มันกด loot ของไงกด
let's go let's go
loot ของยังไง
มันจะมาเล่นบอลเยอะเกินไป
กด loot ของไงวะ
เออ
กด F ค้างกด F ค้าง
ไอ้มาเดิน
ไม่รู้ไม่บอลลุก
กูเพิ่งรู้
ไอ้พวกมาเล่นบอลด้วย
ว่ากด loot ของไง
เฮ้ย ไอ้ช่วยด้วยโดนมาเล่นบอลฟรี
กดที่
ตาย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 
เน็ตเน็ตหมดหมด
ไอ้มอนเป็นโล่อย่ากูเป็นดาบให้
กูก็โล่
เฮ้ยเดี๋ยวกูแทงให้
เอากูด้วยกูโล่
โนสปาโฟนชิบหายแล้ว
อะไรวะเนี่ย
วิ่งกันไป
หาย
restock restock restock
let's go
เอาไปเลย
บวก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 
บอกไปเลยว่า go go go
อ้าว
shit โอ้เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยโอ้โหแม่มึงอะเป็นล้านเลย
โอ้ shit เฮ้ย
อีแอปเปิลอ่ะ
โอ้บึมบ้าไอ้ไปไปไปเป็นบอลไป
อะ
ช่วยกูยิงมาเป็นบอล โลจะแตกแล้ว
เฮ้ยจบภารกิจนี้เขาว่าข้าต้องลาจากสหายอันเป็นที่รักแล้วว่ะ
มันปลา ทำไมอ่ะ
เพราะมีสหายจากอีกกลุ่มหนึ่ง
หนึ่งทุ่ม
มาตามข้าพเจ้า
เฮ้ย
ไอ้มอนรอตีได้หน่อยมอน
ช่วยด้วย
สวัสดีครับไอ้พวกเข้ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
สแกน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอเบสบอล
ช่างกล้า
ชุบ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 
ช่างกล้า
ชุบอิสุคุ
โอ้ย
มอนตั้งโล่ชุบให้หน่อย
มึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โลหมด โลแตก
ไอเบสบอล
แทงจนโลแตกแทงจนโลแตก
ข้ายอมล้มให้ พ่อกำนันฆ่ามัน
เออ
โอ้
ตาย
โอ้พ่อกับนั้นโอ้พ่อกับนั้นไม่ไหว
ไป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 
โอ้มันยากอย่างวะ แม่ง
บวกบวก ยากจริง เพิ่งขึ้นเวล3เมื่อกี้สแกนเนาะ โอ้ยยิงไม่โดนเลยปะ
ในที่สุดกูไม่มี
เอาไงดีครับ
ตาย
พี่เอาอะไรมาเอาโล่มาอ๋อโล่หมด เออ
เฮ้ยโลเหลือครึ่งแล้ว
มากระบองอย่างเดียวไอ้กระบองไอ้เจ็ด
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
สวยสวยบอลสวยมาก
ต้องมีคนยิงใกล้แล้วคนหนึ่งยิงไกลว่ะ
เอ๋มันยืนอยู่เป็นเพื่อนเลยอ่ะ
โอ้ยเอ้ยโลเหลือครึ่งแล้วนะ
ใช่เอ๋ด้วยว่ะ
อย่าบุกไปไกลอย่าบุกไปไกลอย่าบุกไปไกล
อ๋อไอ้นี่บอส
ไป
โหบอสว่ะใครมีระเบิดบ้างใครมีระเบิดบ้างซีกดวี
ผม
มีระเบิดอยู่
โอ้ยโอ้
โอ้
โหแล้วจะชุบไงมาข้างหลังก่อนมาข้างหลังก่อน
ย โอ้ยนี่ไงกูระเบิดโดนมัน
สวยสวยสวย
เออ กดสแกน กูสแกนละ
อืม
เฮ้ยกูไม่ได้จะขึ้นไป
ถอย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 
วิ่ง
เห็น
ถอยถอย
เข้า
กูได้เขียน
ถอย อ๋อ ลุงลุงลุงทุ่มเลยลุงลุงลุงยิงเลย ลุงลุง
ช่วยผมด้วยเฮ้ยสองมุมลบเฮ้ยสองมุมลบเฮ้ยสองมุมลบ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยถอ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 ย
วิ่งวิ่ง
บุก
ถอยถอย
วิ่ง
ไปแล้วไปปลา
ถอยถอย
ถอย
ไป
โอ้โห
ปลาบุกไปแล้วถอยถอย
เต็ม
ถอย
ถอยมา
ทุก
ถอย
ถอยมา
ถอย เฮ้ยมันบุกไปชาร์จแล้วเฮ้ยลุก
แป๊บนึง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 
เฮ้ย มาเป็นบอลอยู่ไหนไม่มาเป็นบอลอีกไม่ได้ไอ้วิ่งมาแล้ว
เฮ้ยระเบิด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 คอ
ไอ้แกน้ำตา
ถอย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 
แกน้ำตาแกน้ำตา โอ้โห เรื่องราวมันช่างอู่ละชูชุลมุนเหลือเกิน
โอ้ถอยถอยโอ้โอ้
บ้าจริง
โอ้เดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวรอข้ามีจอเกาะกูจะตายกูจะตาย
เฮ้ยกูได้โล่
จอเกาะก็จอกูเอาจอเกาะได้แล้ว
โอ้
บวกเลยบวกเลย
โล่กลับ
เออ
มาแล้วเมื่
โอ้ skill กูก็มีประโยชน์ใช้เล่น
อกี้โล่แตกก็เลยแพ้ไงล่ะ
ไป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 
ตายตายลุมลุมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กู loot ของก่อน loot ของก่อน
ฆ่ามัน กูแทงให้อยู่เร็วเร็วจัดจัด
เฮ้ย ตาย
เออ
ตาย
เฮ้ยเอ
ชนะ
ไอ้
อยากจะมีอีกเหรอ
โอ้ยวางเป็นบอล
โอ้ยกูหลง
ไอ้โดนไปมันทวน
สิ้นสุดหรือยัง สิ้นสุดภารกิจหรือยัง
เอ
สิ้นสุดหรือยัง
เอ
ไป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 
โอ้
เฮ้ยตรงนี้
ยัง
อะไรอ่ะ
มีของอะไรอ่ะ
ไม่หมดอีก ยังไม่หมดอีกเหรอ
คืออะไรวะ ต้องทำอะไรวะ มันหลูอะไรไม่รู้อะ
ยิงอ่ะ
โดดดิโดดลงไปปะ
กดตัว F กดตัว F
เหี้ย
วะ
โยนโลกแม่งเลย
เฮ้ยกด control กด control
โอ้ยโอ้ยตอนนี้
ไม่มัน ต้องกด F เพื่อไอ้นี่ก่อนไง
ไป
อ๋อ
ไอ้นี่
โอเคโอเค
กูติดตั้งกัน้
โอ
Mission complete
อะไรวะหน้า
เอ
ได้
นี่พวกเราอยู่ในสนามอะไรกันเมื่อกี้
เฮ้ยได้ปืนใหม่ไปด้วย M4
เออได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
โอ้โห
เฮ้ยได้ M4 โอ้โหดีกว่าช็อตกัน
โอ้โหกูได้อะไรเนี่ย
มันยังไม่จบ
พวกมึงเล่นกันไปก่อนเลย ยังไม่จบเหรอ
มันยังไม่จบ ใช่ quest มันยังไม่จบเลย
อ่ะไป
แล้ว NPC เขาทำอะไรวะเนี่ย
งั้นไปกัน
ไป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 
งั้นเราไปกันโอ้อันนี้มีแค่จุดพักเหรอเนี่ย
โห มันแบบใหญ่วะ
เออ
ไป M4 คู่ใจกับหมวก M4 คู่
M4 คู่ใจ
M4 คู่ใจกับหมวกไม้พรมไป
ไป let's go let's go
เออกูไม่มีหมวก
เฮ้ยไม่ใช้ยศกันแล้วแม่งใช้แล้วตาย
กูมีหมวกเดียว
<laughs> ใช้แล้วตาย
เฮ้ยกูมีอัมอะ กระเบื้อง
OMG
อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเข้า cutscene เฉย
โอ้ โอ้โอ้
What the fuck is this What the fuck is this อย่าบอกนะว่า last boss
I don't know กูว่า
อะไรวะเนี่ย
last boss ว่ะกูว่าจริงว่ะ
ลานบอสคือคอลีคอปเตอร์
เฮ้ย
<laughs>
เออยากเลยนะโอ้ยมองไปมองมาไม่มีใคร
ไม่มีที่หลบด้วย
เฮ้ย กูเห็นหน้า
โอ้
เฮ้ยเอาเร็ว
あのビルの裏にバーがある。
เฮ้ยภาษา
อะไร
世界一の
ญี่ปุ่น
เฮ้ยวิสกี้
ウイスキーサワーを出す。
วิสกี้
เซก้าเลย
街を取り戻せたら一杯おごるわ。
โอ้โห
いいえ、
เสียงพวกอนิเมะ
絶対取り戻す。
ฉันหมายถึงพวกเราจะกลับมาที่นี่เหรอ
さあ、来たわよ。
แปลว่าอะไรนี่ไง
โอ้โห
โอ้โหฉากจบ
โอ้
เวน
ภารกิจแบบ
ว้าว
เจอร์
สวยงามสินะ
อเวนเจอร์
โอ้ ฮอระเบิด
残りの仲間がヘリに乗ってる。
นี่ไง
ついにこの時が来たなんて。
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่ไง
ระเบิด
ไม่ใช่แม่งให้สู้มันหอ
โอ้โห
โอ้ย
อัดกัน4 คนอยู่บนหอด้วยนะหุ้ย
行くわよ。
นานไงฮอระเบิดโอ้การคาดเดาไม่ถึง
ไม่
กูก็คิดว่าฮอจะมายิงแม่งระเบิดเฉย
OMG OMG
บอกแล้วฮอระเบิด
OMG
เฮ้ย กูหายใจเป็นไฟ
อ้าว
โอ้โหหน้าเละเลย
ไม่นะยังโอม
อ้าว อ๋อหน้ายุ่ยเลย
เจ๊กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วอ่ะ
เอา
เฮ้ยเจ๊ทำลายเจ๊รัดคอเฮ้ย
อ๋อไม่ใช่เจ๊ช่วยเจ๊ช่วย
ไม่ใช่เจ๊กล้วย
เอาละ
จะบอกนะ
โอ้ fuck my leg
โอ้ไม่เล็ก
เอาระเบิดอีกระเบิดอีกเอาระเบิดอีก
เอ้ย ขาฉัน
โอ้ยใครวะ
เฮ้ย มาแล้ว
เอาวะเอาวะ
ทรยศทรยศ
เฮ้ย
เออพยุงพยุง
เอาแล้วมาเอาแค่นั้นคนเดียวเอาแล้วเราอ่ะ
เอาแล้วไม่ทิ้งกูเอา
เอา ไอ้เจ๊ทรยศเอาแต่รัดคอแล้วเอา
อ๋อนี่ไงมาช่วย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 
เอ้ยมาแล้ว
อ๋อ
กูตกใจแล้วทำไมหอนี้มันถึงระเบิดวะ The fuck นี่ไงไปแล้วเดี๋ยวกู
เอา
ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้เหรอ
ว่าน่าจะไม่รอดกูได้ยินติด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 ละ
เรา โดนจับ ตัวไปล้างสมองเหรอ
เฮ้ย เถื่อนเดี๋ยววะ
แน่นอน
จะกลายเป็นดูมเหรอ
โอ้
ดูมก็โดนล้างสมองอ่ะ
จบแล้ว
เป็นเพียงแค่
โอ้โห
นี่จุดเริ่มต้นนะ
ついにこの時が来たな。
เจ๊ล้างสมอง
ไม่
โอ้เราตื่นแล้วโอ้เจ๊ช่วยเรานี่เอง
กูยังไม่มาเลย
เตอ
ねえ、
เฮ้ยตื่นแล้วว่ะ
持ちこたえて。
มัมมี่
มัมมี่ เจ๊ทำแผลให้
เจ๊ไม่น่ากลัวว่ะ
ฮะ โอ้มันฉีดไวรัสใส่ร่างเรา
เฮ้ยเจ๊ทำอะไรกู กลับมา
戻ってきて。
เอาไงก็หมายรู้ครับ
ได้แล้ว I need you อุ้ย
ไม่
หน้ากูไปหน้ากูก็
ว้าว
นี่อุ้ยปากสั่นปากสั่น
The Division
เออปากสั่นเลย
ปากสั่น
もう大丈夫そうね。
<laughs> คิ้วกระตุก
แม่เขาวัด
แต่ทำไมคิ้วกูไปกระตุกไม่หยุดเลยวะ
เฮ้ยไปรับชุดได้นะไปรับชุดในไอขับได้นะ
<laughs> New Mission ว่ะ
นั่นไหนนะ
เฮ้ยทุกคน
เจอแล้ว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 
ต้องเล่นโดยไม่มีค่าแล้วล่ะนะ
เอาก็เป็นตัวผู้หญิงมันใส่ไม่ได้อ่ะ
ฉันว่ามัน ฉันต้องไปแล้วอ่ะข้าต้องไปแล้วอ่ะ ข้าขอโทษจริงๆ
โอเค
อ่ะแล้วไม่เล่นต่อกันเหรอ มันออกไงวะเนี่ย นี่ไง
หน่อย
เออมันออกไงวะ ตัว F ว่า exit
ไป